ณิริน turn off the fan please. Turn off please. Thank you honey. Thank you. ไหนตัว I I ใส่ตรงไหนลูก I
อืม
I อ่ะตัวต่อไป
I I O
L L lion อ่า L เออหมุนหมุนกลับหมุนกลับอ่าหมุนมาด้านนี้เอาใส่ เก่งมากอ่ะตัวต่อไป ตัวต่อไปตัวอะไรลูก A A A ant มด ไหน A ant มดอยู่ไหน A A บนสุดหรือเปล่า สีเดียวกัน สีม่วงๆ A ant มด ไหน A A นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า เอ๊เก่งอ่ะตัวต่อไป นี่ตัวนี้ ตัวต่อไปตัว U U umbrella เก่งมาก P pig หมู P pig หมู โอ้เก่ง ตัวต่อไปอ่ะ B bird B bird B bird
B B B
bird bird bird
B B
bird bird bird
I
อ่ะตัวต่อไปอ่ะ D
มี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 
D D dog D dog สุนัขไหน dog เอาใส่ไหน dog dog ตัวอะไรลูก เอาใส่สิคะ ไหนใส่สิคะ ใส่ตัวไหน D dog ใส่ตัวไหน
นี่
ตัวนี้ เออ หมุนหมุนหมุนกลับ หมุนกลับด้าน หมุนกลับด้าน อ่า ตัวต่อไป ตัวไหน ไอตัวต่อไป ไหนตัวต่อไป
B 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 B
ตัว I ไหนตัวต่อไปลูก ตัวอะไรนี่ นี่
B B B B
V
B B B
V ใส่ตัวไหน
นี่
V สีฟ้าใส่ตัวไหน V
โอ้โอ้
มองไปสิ สีฟ้าใส่ตรงไหน สีฟ้า
นี่
สีฟ้าใส่ตัวนี้หรือเปล่า สีฟ้านี่ V V V ใช่ไหม เก่งมาก เอาตัวต่อไป
V V V
เอา C C ตัว C C cat แมว
G G G
C cat แมว เก่งมาก Q Q ใส่ไหน สีส้ม Q Q โอเก่งอ่ะตัวต่อไป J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  จักเหยือก
E ด
J jug
ด
เอ้ยเก่งจ้ะอ่ะตัวต่อไป E E ตัว Z Z
โอโอ
Z ตัวสุดท้าย Zebra เก่งมาก
โอ โอ
อ่ะตัวต่อไป ตัวไหน ตัว M M สีฟ้า M โอ้เก่
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ง Monkey M Monkey อ่ะตัวต่อไป
หก
T Tiger
ไป ไปเจอ
Tiger <laughs> เก่ง ตัวต่อไป R ตัวต่อไป
อ่า
R Rabbit Rabbit ไหน Rabbit ใส่ตัวไหน
อ่า อ่าอ่าวิวิ
Rabbit ใช่กระต่ายตัวไหน เก่งจังเล
ใจใจ
ย กระต่าย F fish ปลา fish ปลา เก่งอ่ะตัวต่อไป
เรา
เท้าเอาเท้าลง